โปริสาทคนกินคน ตอนที่ 6 จากตอนที่แล้วพระเจ้าพรหมทัต ทรงบรรทมไม่หลับตลอดทั้งคืน เพราะไม่ได้เสวยพระกยาหารค่ำเมื่อได้ยินเสียงเอ็ดอึงในตอนสาย จึงทรงมองลงไปทางช่องพระแกล เห็นคนทำครัวของพระองค์ถูกคุมตัวมา ก็ทรงทราบว่า ความลับถูกเปิดเผยขึ้นมาแล้ว จึงเสด็จมาสู่ท้องพระโรง ประทับนั่งบนราชบัลลังก์ เมื่อท่านเสนาบดีนำคนทำครัวมาถึง ก็กราบทูลถามพระองค์ตรงๆว่า ทรงใช้เขาไปฆ่าคน นำมาทำอาหารให้เสวยจริงๆหรือ พระราชาก็ทรงรับว่าเป็นจริงตามที่กล่าวทุกประการ ท่านเสนาบดีไม่กล้าที่จะตัดสินลงโทษพระราชาของตน เพราะมีจารีตแต่โบราณว่า จะต้องจงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัวของตน จนชีวิตจะหาไม่ จึงทูลขอให้ทรงงดการเสวยเนื้อมนุษย์ด้วยคิดว่า จะขอให้ประชาชนอภัยโทษให้ แต่พระเจ้าพรหมทัต ก็ทรงยืนกรานว่า พระองค์ไม่อาจงดเนื้อมนุษย์ได้ ถ้าไม่ได้กิน ชีวิตก็คงจะสิ้นไป ท่านเสนาบดีจึงนำเรื่องในอดีตมาเล่าถวายว่า ปลาอานนท์ เป็นราชาแห่งปลาทั้งปวง มีปกติกินหินและสาหร่ายเป็นอาหาร แต่วันหนึ่ง ได้ลิ้มรสปลาเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ เกิดติดใจในรสปลา จึงแอบกินปลาทุกวัน นานเข้าก็ถูกจับได้ ปลาทั้งหลายจึงหนีไปที่อื่น ปลาอานนท์ได้ออกตามหาโดยใช้หางโอบรอบภูเขา ก็ไม่เห็นปลาเหล่าอื่นออกมา เมื่อเห็นหางของตนวนมาบรรจบ ก็คิดว่าเป็นหางของปลาตัวอื่น จึงกัดกินหางของตนจนถึงความตาย สุดท้ายท่านเสนาบดี ได้ขอร้องให้พระราชาทรงงดเนื้อมนุษย์ อย่าได้ทรงทำพระนครให้ว่างคน เหมือนปลาอานนท์ ทำมหาสมุทรให้ว่างจากปลาเลย พระเจ้าพรหมทัต แม้จะทรงสดับเรื่องนี้แล้ว ก็ทรงยืนกรานเช่นเดิมว่า ท่านเสนาบดี เนื้อมนุษย์ เป็นเนื้อที่มีรสเป็นเลิศ ไม่มีเนื้อชนิดใดเทียบได้ ถ้าเราไม่ได้กิน ชีวิตของเราก็คงสิ้นไป ท่านอย่าได้ห้ามเราเลย เสนาบดีได้สดับพระดำรัสเช่นนั้น จึงคิดว่า พระราชาทรงมีพระทัยฝังแน่นในรสชาติเหลือเกิน รสอร่อยเพียงแค่ปลายลิ้น จะมีความร้ายกาจ ถึงขนาดทำให้ทรงสละครอบครัวและประชาชนของพระองค์ได้เชียวหรือ จึงคิดว่า อย่างไร ก็จะต้องดึงพระองค์ให้หลุดจากลมแห่งรสนี้ให้ได้ จึงกราบทูลต่อไปว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า สมัยก่อน ที่เมืองพาราณสีนี้เอง มีตระกูลเศรษฐีอยู่ตระกูลหนึ่ง มีลูกชายเพียงคนเดียว และทุกคนในครอบครัวนี้ ต่างรักษาศีลห้าโดยเคร่งครัด จึงอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขเรื่อยมา แต่ต่อมาก็เกิดเหตุ เพราะเพื่อนๆของลูกชายเศรษฐีส่วนใหญ่ ก็เป็นนักดื่มสุรากันทั้งนั้น วันหนึ่ง พวกเขาได้คบคิดกันว่า ต้องชวนลูกชายเศรษฐีมาดื่มสุราด้วยกันให้ได้ ถ้าสำเร็จ พวกเราก็จะมีสุราดื่มสบายไปทั้งชาติ เพราะเขามีเงินทองมากพอ จ่ายค่าสุราให้เราดื่มได้อย่างเหลือเฟือ เมื่อตกลงกันดังนี้แล้ว วันหนึ่ง ได้จัดแจงเอาใบบัวมาห่อสุราที่มีรสเลิศไว้ แล้วผูกที่ปากห่อด้วยเชือก และห่อน้ำนม ในลักษณะเดียวกันอีกหนึ่งห่อ แล้วชวนบุตรเศรษฐีไปเที่ยวในสวน เมื่อถึงแล้ว ได้เอาห่อน้ำนมมาให้เขาดื่ม ส่วนตัวเองดื่มสุรากัน โดยเจาะใบบัวที่ก้นให้เป็นรูเล็กๆแล้วแหงนหน้าอ้าปาก เมื่อน้ำสุราไหลเข้าปากพอแล้วก็อุดรูไว้ ดื่มแล้วก็ส่งให้เพื่อนดื่มต่อในทำนองนี้เรื่อยไป ลูกชายเศรษฐีจ้องมองเพื่อนๆดื่มด้วยความสนใจ อยากรู้ จึงถามว่าพวกเขาดื่มอะไรกัน เพื่อนๆก็บอกว่า นี่แหละ คือน้ำผึ้งใบบัวเขาเรียกว่า โบกขรมธุ อยากจะลองบ้างไหมล่ะ ว่าแล้วก็ยื่นห่อใบบัวให้ ลูกชายเศรษฐีรับมาดื่มด้วยความอยากรู้อยากลอง รสสุราก็ซึมซาบเข้าไปในสรีระของเขาทันที ทำให้สู้ซ่า เนื้อตัวร้อนเผา เขาติดใจ จึงดื่มอีกหลายอึก เพื่อนๆก็คอยเชียร์ให้ดื่มมากๆและคอยส่งเนื้อเค็มให้เป็นกับแกล้ม จนกระทั่งเขาเมาหลับไป ตื่นขึ้นมาก็บอกเพื่อนๆว่า ไม่เคยดื่มอะไรที่มีรสอร่อย เหมือนน้ำโบกขรมธุนี่เลย วันหลังขอให้เพื่อนๆหามาให้ดื่มอีก พวกเพื่อนๆก็รับคำทันที เพราะเห็นว่าเป็นไปตามแผนทุกอย่าง เขาดื่มหลายครั้งเข้าก็ติดสุราโดยไม่รู้ตัว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นสุรา รู้แต่เพียงที่เพื่อนบอกว่า เป็นน้ำโบกขรมธุเท่านั้น พวกเพื่อนๆรู้ว่าเขาเริ่มติดแล้ว ก็งดเสีย โดยอ้างว่าไม่มีเงินซื้อ ลูกชายเศรษฐีรู้ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของเพื่อน ซึ่งเป็นมิตรเทียม จึงบอกว่า ต่อจากนี้ไป พวกเจ้าไม่ต้องลำบาก เราจะจ่ายเอง ต้องการเท่าไหร่ก็ขอให้บอก นับจากนั้นมา